รีวิวนะครับ TF แปดห้า LM เจ้าโลก โครงลิงลมสายฟ้านะครับ หางมีรอยเชื่อมนิดหน่อย ประมาณนี้เลย การใช้งานเป็นปกตินะครับ ตั้งสูบน้ำวิทน้ำหรือว่าไถนาหยอดข้าวแล้วแต่ ตามต้องการเลยเอาสตาร์ทเครื่องยนต์ เด่นเจริญยนต์ออโต้เซอร์วิสนะครับอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารเด้อ เดินหน้าสองเกียร์ครับ ถอยหลังหนึ่งเกียร์ แปดห้าเจ้าโลกครับผม ลิงลมสายฟ้า หางมีรอยเชื่อมนะครับ แจ้งแล้ว เดินหน้าสองเกียร์ครับถอยหลังหนึ่งเกียร์รุ่นนี้ ปกติทุกการใช้งานนะครับ เลี้ยวเลี้ยวไปดู เลี้ยวกลับมา ไฟหน้าติดนะครับผม มันเครื่องดันดี เลี้ยวมา จัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับ เก็บเงินปลายทางได้เลย ร้านพิกัดอยู่อำเภอดงหลวงก็ถอยเลย เดินหน้ามา อ๋อ ประมาณนี้เลยนะครับผม เครื่องปกติครับน้ำมันเครื่องดันดี อำเภอดงหลวงนะครับ จังหวัดมุกดาหาร แปดห้า LM ครับ โอเคครับผม สนใจสอบถามได้เลย